ใช่ไหมครับพี่แอฟ
ใช่ค่ะ ชอบมาก ชอบมาก
เพราะว่าปกติอย่างปีที่แล้วมีรดน้ำอะไรนะพาไปรดน้ำพระหรือว่าพาอะไรอย่างนี้มีปีนี้มีไหมครับ
มีค่ะ ก็ปกติแล้วก็จะสรงน้ำพระทุกปีอยู่แล้วค่ะ แล้วก็รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ค่ะ
อืมอ่ะพี่แอฟอีกเรื่องหนึ่งเรื่องละคร
ค่ะ
ล่าสุดมันมีภาพแชร์
แชร์เรื่องแชร์จูบกันแบบทุกคนตกใจ
แอฟตกใจ ตกใจกับเรตติงมากกว่าค่ะ
เออเรตติ้งดีมาก
เขาบอกว่าเรตติ้งสูงที่สุดในละครล็อตหลักค่ะ
โอ้ช่องวันออกตัวแรงมาก
เออ
โอ้ อันเนี้ยแอฟต้องแบบ ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณคนดูทุกๆคนเลยค่ะ มันเป็นความชื่นใจ ที่คนกลับมาแบบว่ารักในการดูละครไทย
อืม
แล้วคนก็ให้โอกาสในความเป็นหัวข้อของละครเรื่อง เรื่องง่ายคือเรื่องผัวผัวเมียเมียอย่างเงี้ยค่ะ แล้วคนยอมแบบให้โอกาสเปิดใจแล้วพอดูจริงๆ
อ่า
เอ้ยมันได้อะไรมากกว่าที่คิดจริงๆค่ะ อันนี้ก็ ดีใจมากๆเลยค่ะ อันนี้ไม่ได้พูดในนามของแอฟคนเดียวนะคะ ก็คือพูดในนามของทีมงานทุกๆคนเลยค่ะ ที่มีส่วนในเรื่องนี้ค่ะ แอฟว่า มันจะ เป็นที่รักของคนดูณตอนนี้ขนาดนี้ไม่ได้เลย ถ้าเกิดว่าขาดส่วนใดส่วนหนึ่งอะค่ะ
เรียกว่าคิดไม่ผิดใช่ไหมคะเพราะว่าก่อนหน้านี้พี่แอฟก็จะไม่รับละครแนวนี้เลยอันนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกคิดไม่ผิดเลยที่รับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ
ยังไม่จบ
รู้สึกว่าตัดสินใจถูกที่รับเรื่องนี้ตั้งแต่ตอนที่ถ่ายทำแล้วค่ะ
อืม
อ่า
จริงๆแล้วสุดท้ายถ้าผลลัพธ์ออกมากระแสตอบรับจะดีหรือไม่ดีแอฟก็รู้สึกว่า แอฟตัดสินใจถูกแล้วก็มีความสุขที่ได้ทำตั้งแต่ตอนถ่ายทำแล้ว
แล้วเล่าถึงฉากจูบหน่อยพี่แอฟ
ค่ะ
อืมหลายๆคนก็ไม่ค่อยเห็นพี่แอฟแบบ
อาจจะยอมจูบจริง
จูบจริงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เนาะครั้งนี้ทำไมถึง ยอมครับ
จริงๆจริงๆก็ไม่ใช่ครั้งแรกค่ะ
อา
ที่เล่นจริงนะคะแต่ว่า
อืม
สำหรับแอฟมันมีอะไรมากกว่านั้นเยอะความกังวลความยากมันไม่ได้อยู่ที่การจูบเพียงอย่างเดียววันนั้นจริงๆแอฟเครียดด้วยหลายๆอย่างเลยค่ะคือ
อืม
เพราะว่าเป็นฉากที่บัวบงกช ระบายความเสียใจความอัดอั้นมันคือทุกๆอย่างเลยค่ะมันไม่ใช่แค่เสียใจแค่เศร้าอย่างเดียวแต่มันคือความเจ็บปวดความอัดอั้นกับสิ่งที่อดทนมาสิ่งที่เพิ่งเจอในวันนี้
อืม
คือทุกความรู้สึกแบบ ความรู้สึก108เลยที่พรั่งพรูออกมาและตอนนั้นก็เป็นจังหวะที่ <chuckles> ที่คุณทนาย <chuckles>
อา
ก็เข้ามาพอดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะมัน แต่ในขณะเดียวกันมันก็ต้องมีความรู้สึกลึกๆว่าเราก็เปิดกับผู้ชายคนนี้ไม่งั้นก็คงไม่มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นแอฟรู้สึกว่าในแง่นักแสดงอะ มันยากมากๆในการรวมหลายๆความรู้สึกแล้วก็การไล่ลำดับความรู้สึกไปจนถึงที่กว่าจะถึง love scene อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันไม่ใช่แค่แบบ เรารักกันแล้วก็จูบกัน อันนั้นมันก็จะง่ายกว่า ของแอฟมันร้องไห้ไปด้วย
แต่นอกจาก
แล้วเราก็ต้องมีหลาย ๆ ความรู้สึกในนั้นนะ
นอกจากท่าฉากจูบและท่าของแม่แอฟอะค่ะแบบหลายๆคนเขาแซวว่าแบบ มันเป็น curve ได้มันดูแบบเซ็กซี่มาก
แต่อันนั้นไม่ได้ตั้งใจ
ดูรายละเอียด
เออเออเออ
อันนั้นมันคือมันต้องจัดสรีระยังไงแบบ เลยวะ
ถ้าอย่างนั้นขออนุญาตโทษ ถ้าอย่างนั้นขออนุญาตโทษผู้กำกับเลยละกันค่ะ โทษพี่สันเลยละกันค่ะ เพราะว่าพี่สันเป็นคนดีไซน์ให้นางเอกนั่
ท่านั้น
อ่า
ง แบบว่าจิบไวน์
อ่า
อยู่บนเคาน์เตอร์ครัว
อ่า
ค่ะแต่จริงๆพี่สันก็เลือกจุดนี้เพราะว่าบอกว่า มันเป็นจุดที่ครัวเปรียบเสมือนเป็นชีวิตของบัวบงกชเลยค่ะ บัวบงกชใช้ชีวิตวนลูปอยู่แต่ในนั้น ซักผ้าล้างจานทำอาหารทำขนมคือทุกสิ่งทุกอย่างชีวิตเขาอยู่ตรงนั้น แล้วพี่สันก็ทิ้งท้ายว่า แล้วความรักเขาก็เกิดตรงนั้น
เออเรียกว่า
อ่า
กี่ take ครับพี่แอฟ
แต่เห็นมีคนแซวไหมคะ
แต่จริงๆเขาก็โดนยื่นใบหย่าตรงนั้นเหมือนกัน
เออ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เห็นคนแซวไหมคะแบบโอ๊ยทำไมแบบ มัน
ท่าเธอเป๊ะขนาดนี
ทำมันเป๊ะ
อ๋อแต่ถ้าไม่ได้ตั้งใจเลยจริงๆ
้
ตอนนั้นโฟกัสอยู่แค่แบบ เราเจออะไรบ้าง เราเจออะไรอยู่ แล้วผู้ชายที่อยู่ตรงหน้าเรา ยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่ามันไปตามอารมณ์ของบทใช่ไหมพี่แอฟณตอนนั้น
ใช่ค่ะ
อาจจะโพสเจอร์อาจจะยกความดีให้พี่สันหรือเปล่าเขามอง
ค่ะ
ค่ะ
ขาดเนาะ
แต่คนก็
ค่ะ
เออ
แซวว่าแล้วตัวจริงจะดูได้ไหมฉากนี้
เออ
อ๋อ ต้องได้ค่ะ
เขาดูอย่าง
มี feedback มาหรือยัง
ดูหรือยังครับพี่แอฟ
ค่ะดูค่ะดู
ตัว
เพราะว่าไวรัลมันเยอะเต็มโซเชียลไปหมดเขาต้องเห็นแล้วอะค่ะ
ค่ะ ต้องดูค่ะ ต้องดูค่ะ
เขาเป็นยังไงบ้างกับที่ปรึกษาละครของเราคนนี้
เขาว่ายังไงบ้าง
ค่ะ
เขาว่ายังไงบ้าง
เขาก็บอกว่าเก่งมาก
เอ
เออ
ค่ะ
อเขาทนดูได้ใช่ไหมคะแม่ค่ะ
ค่ะ
เขาทนดูได้เนาะ
ไม่รู้ทนหรือเปล่า แต่ว่าก็ดูค่ะ
เออเขาปิดตาอย่างนี้ไหมครับพี่แอฟ
อันนี้ดูด้วยกัน
ไม่แน่ใจ ไม่ได้อยู่ด้วยกัน <chuckles>
เอ อแต่เขาก็ชมเนาะว่าแบบดีมากเก่งมาก
ค่ะ เพราะอย่างที่บอกก็มีอะไรก็ปรึกษาตลอด ตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะติดตามผลงาน
อย่างพี่แอฟได้เล่าให้เขาฟังก่อนไหมครับว่าวันนี้จะแบบอาจมีฉากอย่างนี้นะอะไรเงี้ย
คือปกติคุยกันตลอดอยู่แล้วค่ะ หมายถึงว่าจะไม่ว่าจะฉากรูปแบบไหนก็เล่าตลอดค่ะ
อืม ให้ทำใจไว้ก่อนเนาะให้เขาทำใจไว้ก่อน
ไม่หรอกค่ะ ก็เป็นการบอกเล่าปกติ
เออ
หลังจากนี้มันจะ
จากนี้
เริ่มเพิ่มเติมไปกว่าเดิมไหมครับ
เพิ่มหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ก็มีอีกค่ะ
โอ้ย
อันนี้คือแจ้งให้ทราบหรือว่ายังไง
ใจแค่ทราบ
บอกให้รู้
ใช่ทราบ
<chuckles> เรียนไว้เพื่อทราบ
มีอีกนี่คือจะแบบมากกว่านี้หรือว่าแบบมันจะระดับนี้ไป
เออ
อืม <chuckles>
เออแม่ไม่อยาก spoil อะเออ
อยากให้ติดตามค่ะ อยากให้ติดตามค่ะ
ส่วนใหญ่จะ take เดียวผ่านเลยไหมครับพี่แอฟถ้าสมมติ
เรียกว่า
love scene อย่างเงี้ย
ส่วนใหญ่อะค่ะ ส่วนใหญ่ เพราะว่า อารมณ์มันเยอะอะค่ะ ว่าพี่สันก็ค่อนข้างเข้าใจ แล้ว พี่สันเป็นผู้กำกับที่จะรู้จักธรรมชาติของนักแสดงแต่ละคนค่ะ
อื อย่างทางตรีเองเขาเกรงไหมฮะที่จะแบบต้องมา love scene กับพี่แอฟอะไรเงี้ย
ก็ตรีก็บอกว่าตรีเกร็งนะคะแต่ว่าแอฟเห็นเวลาเขาเล่นเขาก็เล่นได้เลยเขาก็ไม่เห็นเกร็งเลยนะ
เออ <laughs> เออแต่เขาก็เหมือนแอบเกรงใจทางคนของเรา
ค่ะ
ของเรา
เหมือนกัน
เหรอคะไม่หรอกค่ะถ้าเขาจะเกรงใจส่วนใหญ่ตรีก็ชอบพูดว่าเออเขาเกรงใจแอฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะแอฟก็เลยบอกว่าเฮ้ยถ้าคือการทำงานเราเต็มที่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาจะได้แบบโฟกัสกับบทได้เต็มที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะบอกไม่ต้องกังวลอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตรีก็ทำได้แบบเต็มที่จริงๆแล้วมันก็ช่วยส่งอารมณ์ซึ่งกันและกันค่ะ
อืม อืมหลังจากนี้เรื่องแบบแนวนี้พี่แอฟจะรับอีกไหมคะถ้าแบบมีติดต่อมา
แนวแบบสามีภรรยาอย่างเงี้ยเหรอคะ
แบบสามีภรรยา หรือว่าแบบ
แล้วแต่บทเลยค่ะ
อ่า
คืออย่างที่บอกว่าถ้าเกิดเป็น แนวนี้แต่มันสร้างประโยชน์ให้คนดูอะแอฟก็คงสนใจค่ะ
หลังจากนี้มีต่อเลยไหมครับพี่แอฟ
ยังค่ะยังค่ะ
ยังพักก่อนเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเค
ที่หมอลักษณ์ดูดวงของราศีพี่แอฟอะว่า
อ๋อ
ค่ะ
ปีนี้ให้แบบคนที่มีคู่ให้รวบรัดแต่งอะไรพี่แอฟมีความคิดเห็น
คนมีคู่ให้รวบรัดแต่ง
ให้รวบรัดอ๋อค่ะ
ราศีของพี่แอฟอะ ที่หมอลักษณ์บอกว่า ถ้าคนมีคู่อะเขาจะให้แบบ แนะนำให้แต่ง
ให้ได้
ให้แต่งเลย
ในปีนี้
แต่งงาน
รีบแต่ง
อ๋อค่ะ
คิดไหมคะแม่
รีบแต่งไหมฮะ
ใช่ครับ
เออ
ที่ถามไปเมื่อวันเสาร์พี่บอกยังไม่ได้ดูอะครับ ที่บอกว่าลืม เป็นไงบ้าง
ก็อยู่กับอาจารย์ตั้งแต่วันนั้น
อ่า
ก็ได้ยินแค่นี้ก็รู้สึก เออมันเป็นสิ่งดีๆรู้สึกเป็นสิริมงคลก็ happy แล้วค่ะ
ก็เลยต้องทำตามนิดนึงเนาะ
อุ้ย
ค่ะทำยังไงอะคะ
อันนี้ต้องบอกผู้ชายหรือเปล่า
ให้รวบรัดแต่งอย่างเงี้ยแม่
เหรอคะแอฟไปรวบใครดีอะ
จริงๆพอหมอลักษณ์เขาพูดมาเราเขามีแนะนำต่อไหมครับหลังรายการหรือว่า
ใกล้ละ
ไม่กล้าถามต่อเลยค่ะ
ไปแล้ว
ไม่ค่ะจริงๆแล้วมันก็คือถ้าเกิดเวลาแอฟเชื่อว่าทุกๆคนก็เหมือนกันถ้าเกิดโดนทักแล้วมันเป็นเรื่องดีๆเป็นสิ่งดีๆอะ
ก็ยิ้มยิ้ม
เออเราก็ยิ้มรับแล้วเราก็แค่นี้ก็รู้สึกมีความสุขแล้วค่ะ
แต่มัน
เออ
ถ้า
ไม่กดดันใช่ไหมพี่แอฟไม่กดดันใช่ไหม
ดีกว่าไม่สบายใจ ไม่ไม่ค่ะไม่ค่ะ
อืม
แต่ทุกคนลุ้นมากเลย
ถ้ามีคนพร้อมจะมารวบรัดเรานี่พร้อมแต่งไหมคะ
ก็ ไม่รู้
เนี่ยกดดันแล้วเนี่ย
<laughs> อันนี้กดดันละ
ตอนนี้กดดันแล้ว
เออไม่ได้กดดันกับอาจารย์แล้วนะกดดันทางนี้
กดดันคำตอบ
เออ
ก็อย่างน้อยเราก็อย่างที่บอกค่ะ อย่างน้อยก็รู้สึกมีความสุขแล้วก็รู้สึกดีตรงที่มันก็ แปลว่าน่าจะมาถูกทาง ก็เป็นสัญญาณที่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่คนก็ลุ้นมากว่าน่าจะต้องแล้วล่ะ
ว่า
ชอบเหลือเกินคู่นี้อะไรเนี่ย
ต้องแก้เคล็ดกันหน่อยเออ
ลุ้นอยากให้แต่งเร็ว
ลุ้นด้วยค่ะ
เออ
หลายคนอยากเห็นแม่มีความสุขไปเรื่อยๆไง
ใช่ขอบคุณมากค่ะตอนนี้ไม่มีอะไรมีความสุขไปกว่า
อยู่กับน้อง
การที่แอฟได้ทำงานที่แอฟทำแล้วมีความสุขแล้วคนดูดูแล้วมีความสุขเช่นเดียวกันหรือการที่คนพูดอย่างเงี้ยค่ะว่าเอออยากเห็นแอฟมีความสุขอันเนี้ยคือความสุขของแอฟค่ะ
เออ